สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสำราญ มุงคุณ เจ้าของศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนา หมู่ที่สอง ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครค่ะ ก็คือไม้ผลไม้ไม้กลาง
อืม
ก็เป็นอันนี้มะม่วง แล้วก็ปลูกพริกได้ค่ะ แล้วก็มี
อ่า
มะละกอเสริม
กี่ไร่คะที่ทำโคกหนองนานี่กี่ไร่
หนึ่งไร่ร่วมโครงการ
ปลูกอีหยังแน่ปลูกอีหยังแน่คะ
จะ เราจะปลูกทุกอย่างที่เรากินนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการปลูกที่เรากินก่อน เราเราชอบอย่างกินอย่างเราก็ปลูกอันนั้นค่ะ แล้วก็มี
ตามหลักตามหลักทฤษฎีเอ้า
ตามหลักทฤษฎีใหม่นะ เออ ป่าห้าระดับ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างไม้ห้าระดับค่ะ
เป็นอะไรป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเราฉันฟังแน่
ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างก็อันนี้ก็เป็นโครงการโคกหนองนาก็ต้องมี
นี่เป็นหนองใช่ไหม มีโคกมีหนองมีนา
มีนาค่ะ มีนา มีหนอง หนองก็ด้านนี้มีหนองสองหนอง
หนองสองหนอง
แล้วก็ มีโคก มีโคก โคกก็คือ ตรงนี้มีคลองไส้ไก่
อะไรขอดูของไส้ไก่หน่อย
คลองไส้ไก่ ค่ะคลองไส้ไก่
อุ้ยทำไมไม่มีน้ำ
น้ำก็คือมีตาม ตามฤดูกาลนะคะ อันนี้เพราะว่าเป็นที่ที่แบบ เป็นเป็นดินร่วนปนทรายมันก็เลยน้ำค่ะ
เป็นไฟ
น้ำมัน
แต่ว่า แต่ว่าไฟแต่ว่าอยู่รูปนะคะ
นั่นแต่ถ้าฤดูฝน
อันนี้ช่วยอันไหนช่วยได้น่าจะเป็นพวกนี้เนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นพืชคลุมดินที่เราปลูกแฝก เอาแฝกคลุม คลุมดินคลุมคลุมกันพังกันกันสไลด์ไม่ให้แบบ
อ๋อ มันแฝกกันไม่ให้
ค่ะกันดินสไลด์
ดินพัง
แล้วก็ เป็นพืชที่แบบปรับปรุงดินได้ด้วยค่ะ
แบบนี้นะคะ
ค่ะปรับปรุงดินได้ด้วยอาศัยแฝกเวลามันยาวขึ้นก็ตัดมาคลุมแล้วก็ช่วยให้ดินมันดีขึ้นด้วย
อะไรอีกกระเจี๊ยบแดงที่เห็นมันออกผลแล้วนี่นะ
ค่ะค่ะ ก็ กินที่แรกก็ได้กินก่อนนะคะ ได้กินแล้วก็เลียกินก็ได้แบ่งปันพี่น้องญาติแล้วก็ได้ไปขายด้วยแล้วค่ะ ขายก็คือไปขาย ตาม เอ่อ เทศกาล แล้วก็ มันก็ปีนี้ค่ะขายตะไคร่เนี่ยขายแบบให้แม่ค้าเขามาเอาเนี่ย ได้ได้สี่ห้าร้อยนี่แหละค่ะตะไคร่แล้วก็แบ่งขายนะบ่ได้ขายหมด
อืม ค่ะ
แล้วเราก็เอาไว้ใช้เอาไว้เป็นเป็นตามงานแบบนี้แล้วก็ได้ช่วยเหลือเพราะว่ามันตะไคร่
เออ มันยังไม่ได้โตใหญ่เท่าไหร่เลยเนาะมันเพิ่งปีแรกๆเนาะ
ค่ะ ค่ะก็ได้ห้าร้อยค่ะ ขายค่ะแล้วก็เราก็แบ่งขายแต่กล้วยนี่ก็คือ
ห้าร้อยนี่ต่อเดือนแม่นบ่คะได้ขายทุกเดือนแม่นบ่คะ
ไม่ค่ะรอบปี แต่ว่า
โอ้ย คือรอบปีแหละ
กล้วยนี่จะมีมีตลอดอยู่ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้เจ็ดสิบบาทค่ะขายกล้วย
อืม ก็สิได้กล้วยนี่แหละเป็นรายได้
ค่ะ ทุกอย่างที่เรากินเนี่ยฤดูแล้งเนี่ยเราเราก็ปลูกปลูกพืชฤดูแล้ง
ค่ะ
ก็มีพวกถั่ว พวกถั่วแล้วพวกแตงไทยนะคะแล้วก็ได้กินอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ แสดงว่าเราก็ลด
แล้วก็ผัก หอมบัวนี่ก็คือปลูกนี่เราก็
เออ
ได้หลายได้ประมาณสักสามสี่โลแล้วหอมแห้งหอมหัวเขาก็เก็บไว้เขาก็ไม่ได้ซื้อเลยค่ะปีนี้
อืม อืมแถมได้แบ่งปันหัวมันให้หมูไปปลูกมันเนาะ
ค่ะ ได้กระกระจายก็มีบวบมีอย่างที่เราก็ได้กิน คือเราก็ได้ซื้อลด ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนี่เยอะเลยค่ะ
อันนี้เราจะไปกินกับลาบแล้วนะอันนี้นะ
แค่ ค่ะค่ะเอาเลยเอาเลยค่ะเก็บได้เลย
เก็บได้แล้วใช่ไหม
อันนี้เป็นชาใหญ่
โอ้เราจะไปกินกับซกเล็กนะเย็นนี้เราจะไปก้อย
ลดลดรายจ่ายเยอะอยู่ค่ะเพราะว่าเป็นแม่บ้านเนาะเวลาเราเห็ดอาหารเห็ดอย่างเขาสิได้พูดเลยว่า
อืม ค่ะ
เราต้องซื้ออย่างคือเทียบกันแล้วนี่คือหอมเราก็ไม่ได้ซื้อพริกมะเขือพริกปีนี้ก็ไม่ได้ซื้อเลยทำทำโคกหนองนาเราไม่ได้ซื้อพริกเลย
ค่ะสุดยอดเลยค่ะ ค่ะ
มะเขือนี่ก็ไม่ได้ซื้อเราต้องกินพริกมะเขือข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ค่ะ อันนี้คือเป็นหลักๆที่เราใช้เรากินประจำเนาะ
หลักๆที่ใส่กินบ่ได้ซื้อเลยค่ะลดลดถ้าปกติซื้อก็รอบหนึ่งก็ห้าบาทเนาะ
ไม่ได้ซื้อเลย ใช่ใช่
มาใส่แกงใส่อย่างก็เขาก็บ่ได้ซื้อเลยค่ะจากก็คือหญ้าแฝกนี่แหละค่ะ หญ้าแฝกนี่คือเป็นพืชคลุมดินอย่างดีเลยเอาอาศัยหญ้าแฝกที่เรากันกันพังทลายได้แล้วก็เอามาคลุมดินได้ แล้วก็มีฟางใส่ปุ๋ย เอาบ่ต้องพดบ่อยก็ได้นะคะเพราะว่าเขาอาศัยที่มันมาตามอันนี้แล้ว
ตามของไข่ไก่น้อยๆนี่เนาะ
ค่ะค่ะขยายอันเป็นเป็นตัวกระจายน้ำนะคะ
อันนี้ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ
อันนี้คือเป็นหลุมขนมครกย่อยค่ะ
เออลุงขนมครก
หลุมขนมครกค่ะอันนี้ก็คือเวลาน้ำมามันก็ลงนะมันก็จะได้กินต้นไม้อยู่ใกล้ๆก็ได้นะคะ มีดอกกระเจียว นี่ก็กระเจียว โอ้ก็กระเจียวด้วย ก็อาศัยห้าอันนี้ก็คือปลูกพริกปลูกมะเขือตามแซมตามต้นไม้ มีเวลาว่างจากการทำงานเหนื่อยๆลูกมาแฟนมาถึงจะเออมาอยู่ตรงนี้กับมันเป็นการพักได้ แทนที่เราบางทีเรา
อืม
คนข้างนอกอาจจะมองว่าโอ้ยมีเงินไปซื้อเอาก็ได้แต่บางทีเงินมันก็
ซื้อความสุข
ไปซื้อซื้อความสุขแบบนี้ก็ได้นะคะบางที
อืม ใช
มันมันสิบ่ได้ตามที่เราอยากได้ทุกอย่าง
่ ถึงเวลานั้นมีเงินเราก็ไม่ขาย เวลาเกิดสงครามเหมือนหัวหน้าว่านะ แล้วเราจะขายทำไมเราก็ตุนเอาไว้ใช่ไหมของเรามันมีในสวนอยู่แล้ว
อืม อ่า
เราไม่ขาย แต่
เอาไว้แบ่งปัน
แต่เราจะให้พี่น้องมาอยู่ด้วย
เออใช่ใช่
มาอยู่กินในนี้เลย มาช่วยกันอยู่มาช่วยกันทำมาช่วยกันกินในนี้เลย
มาเลยมาเลย
เออ
ถ้าผู้ใดเห็นว่ามันดีมันเออน่าจะเอาเป็นตัวอย่าง เบิ่งเบิ่ง หลายคนก็มีความสนใจกับเบิ่งเอาเบิ่งแบบได้เลยค่ะเพราะว่า มั่นใจเลยว่ามัน มันเห็นให้เฮามีความสุขใช่มันมันคือทางรอด
มันใช่มันคือทางรอดใช่ไหม พูดได้เลยเต็มปากเลยมันคือทางรอด
อืมมันคือทางรอดเฮาบ่มีเงินสักบาทนี่เฮาเข้ามาอยู่นี่เฮาอยู่ได้เลย
ปลาก็ปลาธรรมชาติเนาะ
แม่นค่ะ
พืชผักก็มี
ปลาเฮาก็เลี้ยงเองผักเราก็ปลูกไว้เองเฮาก็กินกินตามอันนี้กินกล้วยกินอันนี้คือ อยู่ได้แล้วค่ะ
วัวไม่มีขี้วัวไม่มีเราก็เอาของเราไปแลกเอาขี้วัว
ใช่
เนาะเอาหญ้าเอาอะไรไปแลกเอา
แล้วก็นี่แหละค่ะ มันมีหญ้าเนี่ยหญ้านี่แหละดีที่สุดแล้วมันมีหญ้านี่บ่ต้องไปย่านว่ามันมันหก
อืม
เอาหญ้านี่แหละค่ะมามาปรับปรุงดินตอนที่แรกมันบ่มีหญ้านี่อู้มัน
แห้ง
แห้งมากเลยค่ะ
แห้งมากอืม
เอาใส่หญ้าพอมันมีหญ้าขึ้นดีใจมาก
ค่ะ
เพราะมันเห็นให้ความชุ่มชื้นแล้วแสดงว่ามันมีอาหารแล้ว
เห็นชัดเลยเนาะ พอชุ่มชื้นแล้วมันไม่แห้งเลย
แม่ค่ะมันอาศัยหญ้านี่แหละค่ะ
มันก็อยู่ได้
ในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ท่านได้วางรากฐาน แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบทฤษฎีใหม่แล้วก็ขอบคุณ
นาใช่ไหม
ในหลวงรัชกาลที่สิบ ที่ได้ สืบสานรักษาต่อยอดมาเป็นโครงการโคกหนองนาชาวไทยปฏิบัติอย่างยั่งยืนค่ะ ขอขอบคุณค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยที่ได้แนะนำโครงการดีๆ ที่ทำให้ครอบครัวเรามีความสุขมีความอบอุ่น แล้วก็ได้อยู่ดีกินดีค่ะ
เต้าเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้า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  เต้างอย เต้างอย เต้างอยเต้าเต้าเต้างอยหายไปใส่พี่มิดจิลีละเด้อไปสิเลอจะได้เราเอ บ่าวอำเภอเดียวกันนั้นทำใจน้องคมก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่รมก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่รมพนมมือกราบกอม